เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบงานก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เนี่ยส่งตรงไปประเทศพม่าเลยค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบเราขอเช็คงานก่อนนะคะ และนี่ก็คือเป็นความสุขเล็กๆของคนทำงานจริงๆเลยนะคะ ว่าได้สัมผัสได้เห็นอุปกรณ์ทางจิตวิญญาณในรูปลักษณ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ลูกค้า request สั่งไว้เลยนะคะ ว่าอยากได้กลองดามารุในรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็เราก็เลยไปคัดสรรมาให้ค่ะ และนี่ก็เป็นดามารุนะคะ นี่ออกมาสวยงามชอบเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปที่ร้านค้าเขานะคะ ก็รีวิวให้นะคะ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดกันก่อนนะคะ ว่าขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แทนขนาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ อ๋อ นั้น cover นะคะ นี่อยู่ที่ 13 นะคะ ก็มาตรฐาน 13 12 เลยนะคะ ก็โอเคนะคะ นี่ก็ 10 11 สวยงามนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นงาน เรียกว่าเก็บงานรายละเอียดได้สวยเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test เสียงกันนะคะ สักครู่ นี่ให้เห็นก่อน โอเคนะคะ เสียงโอเคผ่านเลยนะคะ ก็ตรงกับที่ลูกค้าได้เลือกไว้นะคะ นี่ดามารุนะคะ 13 เซนนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็จะส่งตรงไปที่ จริงๆก็คือส่งลูกค้าส่งตรงประเทศพม่านะคะ แต่ว่าเราก็จะส่งในเมืองไทย ซึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะขนส่งที่สามารถพาต่อไปที่พม่าได้เลยนะคะ พอเดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวว่าส่งพม่าด้วยไหมจริงๆก็คือส่งลูกค้าพม่าเราก็รับนะคะ เพื่อนบ้านเราก็รับด้วยเหมือนกันนะคะ มีหลายท่านมาสั่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีระบุที่อยู่ชัดเจนว่าให้ส่งในเมืองไทยที่ไหนนะคะ แล้วก็ให้ระบุไปว่าส่งต่อไปที่ไหนเราก็จะดูแลตรงนี้ให้ได้นะคะ นี่ก็โอเคค่ะดามารุ 13 เซนติเมตรนะคะ สวยงามนะคะ ก็โอเค หวังว่าลูกค้าเปิดมาแล้วจะชอบนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ